สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Backpack Brawl นะครับ วันนี้นะครับก็มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็ไม่ใช่วันนี้หรอกครับ ครั้งนี้ละกันนะครับ ผมไม่ได้มาในวันที่มันอัปเดตนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนมากมายนะครับ มีการเอ่อปรับเปลี่ยนไอเทม ปรับเปลี่ยนในส่วนของการผสมของมากมายแบบเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆนี่นะครับโอ้ไปเลื่อนดูกันได้นะครับ ถ้าให้พูดวันนี้ก็น่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็เลื่อนดูกันได้นะครับ ก็เยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับ มีเสียงตัวละครเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอ่ะเมื่อก่อนเราก็จะมีแค่เซเลสใช่ไหมครับ
Feel that static in the air?
อ่าแต่ตอนนี้เรามีเสียงของ
Swift and silent, like moonlight through leaves.
Nymphedora แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวที่ผมเห็นนะครับ ก็จะเป็นชาน่านะครับ เดี๋ยวไว้มาลองเล่นให้ดูนะครับ เนื่องจากมีเสียงแล้วเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ไปกันเลย ก็ในส่วนที่ปรับเปลี่ยนมานะครับ ในส่วนของ Nymphedora นะครับ ที่เห็นได้ชัดตอนนี้เลยก็คงเป็นดากอนลิฟนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ติดแค่หนึ่งดาวแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนห้าดาวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งดาวแล้วนะครับ แต่ถามว่าเหลือหนึ่งดาวแล้วยังเล่นได้ไหมก็ตอบตรงนี้นะครับว่ายังเล่นได้นะครับ ยังเล่นได้ปกติเลยนางก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับไป
Time to fade back into the shadows.
อืม นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ไม่เป็นไรเออฮากอนนะครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับช่วงนี้
The hunt ends
อ่าอาจจะมีการบัฟมานะครับ
as it always must.
เพราะ ผมไม่มีเหมือนกันนะครับฮากอนเลยพูดข้อมูลในส่วนนี้ไม่ได้นะครับ
You never stood a chance in my domain.
โอเค สบายๆอยู่นะครับโอ้เศษคนนี้เขาดีมากเลยนะครับ
The hunt ends as it always must.
stage สี่แต่มี ปืนสองกระบอก ถือว่าเป็นคนเล่นเศษที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมเล่นเศษหาของยากมากเขาน่าจะชิวๆนะครับ
As inevitable as the changing As inevitable as the changing seasons.
โอเค ชนะไปนะครับ
The hunt ends as it
โอเค งั้นผมเอาในส่วนของ Red Leaf แล้วกันนะครับ
The hunt ends, as it always must.
โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะครับ
You never stood a chance in my domain.
โอเค ยังไหวชิวนะครับ ไหวชิว
You never stood a chance in my domain.
เป็นโรเนนสะท้อนนะครับ แต่ผมมีแค่ dagger นะครับ ก็เลยสบายนะครับ ไม่ได้โดน damage อะไรมากมาย อ่า นี่นะครับ มีแตงโมนะครับ ผสมกับหมวกนะครับ ได้เป็นหมวกแม่มดแล้ว แต่ก็เป็นของฮากอนนะครับ ตอนนี้เป็น เอ่อ ของใครก็ได้แล้วนะครับ ในของแฮกเฮดนะครับ อ่า ลองดู ลองดู โอเค ไป เจอฮะ เจออีนอตฮีลนะครับเออ
Even the mightiest oak
ไม่ ไหวนะครับ ไม่ไหว
must sometimes bend.
โอเค แพ้ไป เออ ทำอะไรได้นะครับ ก็ เอ่อ ต้าน debuff สองนะครับ และลด damage ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาที แล้วก็ทุกๆ สามจุดห้า วินาทีจะได้รับ เอ่อ mana แล้วก็ clean debuff นะครับ ก็ ก็ดีนะครับ เป็นเทพที่ดี มาเจอเศษนะครับ สบายๆนะครับ
The hunt ends.
อ่า นี่ ครับเหมือนจะเห็น
You never stood a chance in my domain.
ของใหม่นะครับ นี่นะครับ ดาบยาวกับ เอ่อ นี่นะครับ เรียกว่าอะไรดี อันนี้ไม่ดีแล้วกันนะครับ อ๋อ เป็นดาบ โอ้ เป็นดาบใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากๆ
The hunt ends, as it always must.
อ่า ยังไม่ได้อธิบายเลยนะครับ ในส่วนของ Evergreen Arc นะครับ เมื่อโจมตีนะครับ จะได้รับ สอง สปีด แล้วก็ สาม Lucky นะครับ และทำการเลือดไหลเขาหนึ่งด้วย และเมื่อโจมตีติดครินะครับ จะได้ เอ่อ damage สี่หน่วย แล้วก็เลือดไหลตาม แล้วก็ leap นะครับ ซึ่งก็สูงสุด สี่ นะครับ แล้วก็ heal ตามจำนวนเลือดที่ศัตรูไหลอยู่ด้วยนะครับ ก็ได้ดีนะครับ ก็เล่นคู่กับในส่วนของ เอ่อ มีด dagger อันนี้ เอ่อ นี่ นี่นะครับ เพราะว่าเราจะทำให้เลือดไหลนะครับ เราจะไหวสายฮีลไหมเท่าที่ดูนะครับ เราอาจจะไม่ไหวสายฮีลนะครับ เพราะเขาฮีลสู้นะครับ เราวนเวียนเดียว
The hunt ends
แต่เราไหวนะครับเพราะเขา
as it always must.
ตาบอด นะครับ นี่ เขาบอดไปร้อยสิบเก้าเลยนะครับ เขาตีไม่โดนเลยนะครับ แล้วเขาเลือดไหลด้วย แต่เราตีเร็วมากๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ชนะไปนะครับ ไม่น่ามีอะไรมาหยุดเราได้แล้วนะครับ เราตีเร็วมากๆนะครับ
The hunt ends
โอเค
as it always must.
เรียบร้อยนะ ครับก็ ชนะไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเอ่อ แนวทางใหม่ในการเล่น Nymphedora นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเล่นได้นะครับ มีการปรับอัปเดตมามากมายก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ หากชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากผิด อ่า หากพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากมีข้อซักถามหรือข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะตามไปอ่านทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ